ยินดีต้อนรับสู่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ตำบลกำแพงมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลนาทร อำเภอทุ่งว่า ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลน้ำผุด ตำบลเขาขาว อำเภอละงู ทิศใต้ติดต่อกับตำบลปากน้ำ ตำบลละงู อำเภอละงู ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลแหลมสน อำเภอละงู มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือเนื้อที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ไร่ ครอบคลุมทั้งหมด สิบสอง หมู่บ้าน ประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย สถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลกำแพง มีโรงเรียนประถมศึกษาทั้งหมด สิบสาม โรง โรงเรียนมัธยมศึกษา หนึ่ง โรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัด อบต.กำแพงมี หก ศูนย์ ตำบลกำแพงมีสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ได้แก่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสตูล หรือที่เรียกว่าบ่อเต่า ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านโกตา ตำบลกำแพง เป็นสถานที่เพาะพันธุ์เต่ากระอานเพื่อการอนุรักษ์ เต่ากระอานถือเป็นเต่าใหญ่ที่สุดและใกล้สูญพันธุ์ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่สองก็คือถ้ำอุไรทอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเปาปูน ตั้งอยู่บนภูเขาในพื้นที่หมู่แปด บ้านอุไร ตำบลกำแพง ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ชาวบ้านรู้เห็นและสัมผัสกันมาชั่วอายุคน โดยเฉพาะบริเวณชั้นที่สามของถ้ำ ซึ่งมีความสูงจากพื้นดินเชิงเขาประมาณ สี่สิบ เมตร มีแสงสว่างส่งถึง พบชิ้นส่วนกระดูกสัตว์นานาชนิด ทั้งสัตว์ใหญ่ สัตว์ขนาดกลาง สัตว์ขนาดเล็ก และสัตว์น้ำ รวมทั้งเปลือกหอยทับถมปะปนกันมาเป็นเวลาหลายพันปี และสินค้าในชุมชนตำบลกำแพงนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็คือขนมบุหากุดะ หรือเรียกตามพื้นบ้านก็คือขนมโกยกุดะ ผลิตโดยแม่บ้านบ้านปากปิง หมู่สิบ ตำบลกำแพง เป็นขนมที่มีรสชาติอร่อยหวานละมุนลิ้น ใครไปใครมาก็ต้องพกพากลับไปฝากญาติพี่น้องค่ะ และสินค้าที่ขึ้นชื่อของตำบลกำแพงอีกอย่างหนึ่งก็คือกะปิท่าเลหลานะคะ ซึ่งทำมาจากตัวกุ้งเคยล้วนๆ รสชาติดี นุ่มหอม นำไปตำเป็นน้ำพริกก็ยิ่งอร่อย เพราะกะปิท่าเลหลาผลิตจากกุ้งเคยอารมณ์ดี และเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านท่าเลหลา และเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่ชุมชนท่าเลหลามายาวนาน เจ็ดสิบ ปี เราไปชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านท่าเลหลากันเลยค่ะ บ้านท่าแลหลาตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ มีครัวเรือน ห้าร้อย กว่าครัวเรือน มีประชากร หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน คนที่นี่ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบนับถือศาสนาอิสลาม ที่เหลือเป็นศาสนาพุทธ แม้จะต่างศาสนากัน แต่เราก็อยู่ร่วมกัน มีความรักสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง มีอาชีพหลักก็คือทำนา ทำสวน และทำประมง ชุมชนท่าแลหลา มีสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์ ทำให้ชุมชนมีแหล่งอาหารจากทะเลมากมาย สามารถนำมาบริโภคและทำให้คนมีรายได้จากทรัพยากรเหล่านี้ ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านท่าแลหลาก็คือกะปิ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนมายาวนาน กว่าจะมาเป็นกะปิเริ่มตั้งแต่ออกไปหาตัวกุ้งเคยนำมาคัดแยกให้สะอาด ผสมตัวกุ้งเคย สามกิโลกรัมต่อเกลือ สองร้อย กรัม หมักไว้หนึ่งคืน นำมาตากแดดประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วนำมาตำให้ละเอียดพอประมาณ หลังจากนั้นก็นำไปหมักต่ออีก สองสาม วัน แล้วนำมาตากและตำอีกครั้ง โดยครั้งนี้ใช้ส่วนผสมกะปิ สิบ กิโลต่อน้ำตาล สามร้อย กรัม ตำเข้ากันให้ละเอียดเป็นอันเสร็จกรรมวิธี พร้อมแพ็คและจำหน่ายสู่ผู้บริโภค การันตีความอร่อยโดยนายกสำลีลัคนาวงศ์และคณะชมรมแม่บ้านแห่งชาติประจำจังหวัดสงขลาค่ะ นอกจากนี้ยังมีมันกุ้ง ซึ่งนำน้ำกุ้งจากกุ้งน้ำค่ำนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เคี่ยวจนได้ที่แล้วนำมาจิ้มกับมะม่วงรับรองว่าอร่อยมากค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชุมชนบ้านท่าแลหลาก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่าแลหลา ที่โด่งดังในเรื่องของการทำอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ โดยมีคณะ และสื่อต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานมากมาย และด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย ทำให้หมู่บ้านได้เป็นหมู่บ้านสีฟ้าในการจัดการโรคระบาดโควิดด้วยค่ะ
เปิดตัวพระเอกอีกคนไม่ถูกพูดถึง หลังโควิดสายพันธุ์โอมิครอนไม่ระบาดหนักในไทย นั่นก็คือโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า เดินหน้าต่อเนื่องใช้หลักชุมชนดูแลตัวเอง ไม่ต้องสั่งการใดๆจากทางราชการ แต่เป็นการทำงานจากสำนึกร่วมกันในแบบ bottom up จากรากหญ้าสู่ระดับประเทศ ขณะที่คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา ได้รับข้อมูลโครงการนี้ว่านับตั้งแต่มีการริเริ่มโครงการ หนึ่ง สิงหาคมปีที่แล้ว ปัจจุบันมีหมู่บ้านมากถึง ส มหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า หมู่บ้านใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดที่เป็นหมู่บ้านปลอดโควิด และได้รับการประกาศเป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า จำนวน สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด หมู่บ้าน นับเป็นสัดส่วนประมาณครึ่งประเทศ
กะปิอร่อย อืม หอมมาก หอยขยำมากมี เขาป่านาเลสมบูรณ์ดี นี่คือวิถีท่าเลลาบ้านเรา